เราอยู่ในห้องทำฟันนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างดูสะอาดแวววับ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า เบื้องหลังความสะอาดที่เราเห็นเนี่ยมีกระบวนการดูแลรักษาที่เอ่อซับซ้อนขนาดไหนซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป แต่เป็นหัวใจของยูนิตทำฟันเลย นั่นก็คือ ระบบอ่างบ้วนปาก และระบบน้ำลงถ้วยครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นสองระบบที่ดูเหมือนจะทำงานง่าย ๆนะคะ แต่ถ้าดูแลไม่ถูกวิธีเมื่อไหร่เนี่ย ปัญหาที่ตามมานี่ไม่เล็กเลย ทั้งเรื่องการอุดตัน ความสะอาด ไปจนถึงอายุการใช้งานของอุปกรณ์ที่ราคาก็สูงมากเลยทีเดียวค่ะ
ครับ ซึ่งแหล่งข้อมูลที่เราจะใช้คุยกันวันนี้ เป็นคู่มือปฏิบัติงานสำหรับยูนิตทำฟันเลยครับ มีสไลด์นำเสนออยู่ สิบ กว่าสไลด์ ที่ให้ภาพชัดเจนมากว่าในแต่ละวันต้องทำอะไรบ้าง เป้าหมายของเราก็คือการสกัดเอาแก่นสำคัญออกมา ว่าอะไรคือสิ่งที่ต้องทำทุกวัน อะไรที่ต้องคอยสังเกต และถ้าเกิดปัญหาขึ้นมา เราจะแก้ได้อย่างไง เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีที่สุด อ่างบ้วนปาก
ค่ะ ในคู่มือเนี่ยเขาจะแบ่งเนื้อหาเป็น สอง ส่วนชัดเจนเลยนะคะ คือ Spittoon System หรือระบบอ่างบ้วนปาก กับอีกส่วนคือ Cup Filler System หรือระบบน้ำลงถ้วย ซึ่งในส่วนของอ่างบ้วนปากเนี่ยค่ะ เขาจะบอกเลยว่าเป็นกิจวัตรที่ต้องทำทุกวันหลังเลิกงาน เหมือนเป็นพิธีกรรมปิดคลินิกที่ขาดไม่ได้เลย
อ๋อ คือต้องทำทุกวันจริง
ทุกวันเลยค่ะ เพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างพร้อมสำหรับวันรุ่งขึ้น ซึ่งในสไลด์ที่ สาม เขาสรุปขั้นตอนหลักๆ ไว้ ห้า ขั้นตอนด้วยกันค่ะ
ๆ ห้า ขั้นตอนที่ต้องทำทุกวัน ฟังดูเหมือนจะเยอะนะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันเป็นลำดับขั้นตอนที่ออกแบบมาอย่างดีเลย ในสไลด์ที่ สี่ เขาเริ่มจากการปรับเก้าอี้ให้ขึ้นไปตำแหน่งสูงสุดก่อนเลย เพื่อให้ทำงานได้สะดวก แล้วก็มาถึงขั้นตอนที่ดูเหมือนจะง่ายที่สุด แต่สำคัญมาก คือการทำความสะอาดตะแกรงในอ่าง
อืม ขั้นตอนนี้แหละค่ะที่เป็นด่านแรกจริง ๆ เพราะในแต่ละวันมีเศษวัสดุมากมายที่ถูกทิ้งลงไปในอ่าง ทั้งเศษวัสดุอุดฟัน เศษจากการกรอฟัน ถ้าเราไม่เอาตะแกรงออกมาล้างทำความสะอาดทุกวัน ปล่อยให้มันสะสมเนี่ย เศษเล็ก ๆ พวกนี้ก็จะหลุดรอดเข้าไปในท่อได้
การด่านหน้าเสร็จก็ต้องล้วงลึกลงไปอีกหน่อยใช่ไหมครับ ในสไลด์ที่ ห้า เขาพูดถึงอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่อยู่ใต้อ่างบ้วนปาก ที่เรียกว่าที่ดักอมัลกัมหรือ amalgam trap
ใช่ค่ะ หน้าตามันจะเหมือนกระเปาะใส ๆ ที่ต้องถอดออกมาล้างทุกวันเหมือนกัน
ตรงนี้ผมว่าน่าสนใจมากเลย มันทำหน้าที่อะไรกันแน่ครับ
ที่ดักอมัลกัมนี่เป็นพระเอกเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องป้องกันการอุดตัน แต่สไลด์เขาเน้นเลยว่ามันคือปราการด่านสำคัญในการรักษาสิ่งแวดล้อม
รักษาสิ่งแวดล้อมเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าอมัลกัมหรือวัสดุอุดฟันสีเงินที่เราคุ้นเคยกัน มันมีส่วนผสมของปรอท ซึ่งเป็นโลหะหนัก ถ้าปล่อยให้ไหลลงสู่ระบบบำบัดน้ำเสียทั่วไป มันจะเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมอย่างมหาศาลเลยค่ะ ดังนั้นที่ดักอมัลกัมจึงทำหน้าที่ดักจับเศษอมัลกัมพวกนี้ไว้ เพื่อให้เรานำไปกำจัดอย่างถูกวิธีตามกฎหมาย การทำความสะอาดชิ้นส่วนนี้ทุกวัน จึงเป็นความรับผิดชอบต่อส่วนรวมที่สำคัญมากค่ะ
โอ้โห ไม่ใช่แค่เรื่องความสะอาดในคลินิก แต่เชื่อมโยงไปถึงสิ่งแวดล้อมด้วย ลึกซึ้งกว่าที่คิดเยอะเลยครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดทั้งตะแกรงและที่ดักอมัลกัมเรียบร้อยแล้ว ในสไลด์ถัดไปคือสไลด์ที่ หก ขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับ
หลังจากประกอบทุกอย่างกลับเข้าที่แล้วนะคะ ขั้นตอนเกือบสุดท้ายคือการล้างระบบค่ะ ง่ายๆเลยคือการเทน้ำสะอาดปริมาณพอสมควร ลงไปในอ่างบ้วนปากโดยตรง เพื่อชะล้างคราบสกปรกที่อาจจะยังตกค้างอยู่ในท่อภายในให้ไหลออกไปให้หมด
อ๋อ เป็นการเคลียร์ท่อให้โล่งจริง
ใช่ค่ะ ก่อนจะปิดท้ายด้วยการปรับเก้าอี้ลงมาในตำแหน่งต่ำสุด เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจประจำวัน
ๆ พอฟังแบบนี้แล้วแบบเห็นภาพเลยครับ ว่าเป็นกระบวนการที่คิดมาอย่างเป็นระบบจริง ๆ ตั้งแต่ด่านหน้าไปจนถึงการเคลียร์ท่อภายในสุด เพื่อรีเซ็ตทุกอย่างให้พร้อมสำหรับวันใหม่ เอาละครับ หลังจากที่เราดูแลระบบระบายน้ำทิ้งให้สะอาดหมดจดแล้ว ทีนี้เรามาดูอีกฝั่งของสมการกันบ้าง นั่นก็คือระบบน้ำสะอาดที่ใช้เติมถ้วยให้คนไข้
ค่ะ
ซึ่งก็มีจุดที่ต้องใส่ใจไม่แพ้กันเลย
ใช่ค่ะ ฝั่งนี้จะเกี่ยวกับกลไกที่ละเอียดอ่อนกว่า เพราะมันคือการควบคุมปริมาณน้ำให้พอดีกับถ้วย ซึ่งในสไลด์ที่ เจ็ด เขาจะชี้ให้เห็นว่ามันมีอยู่ สอง ระบบหลักๆ ที่นิยมใช้กัน คือแบบที่ใช้น้ำหนักของถ้วยเป็นตัวควบคุม หรือ weight control กับอีกแบบคือแบบตั้งเวลาหรือที่เรียกว่า time system ค่ะ
น่าสนใจครับ เป้าหมายเดียวกันคือเติมน้ำ แต่ใช้วิธีการต่างกันโดยสิ้นเชิง งั้นเรามาดูแบบแรกกันก่อน ในสไลด์ที่ แปด เขาอธิบายเรื่องระบบที่ใช้น้ำหนักถ้วยควบคุม มันทำงานยังไง แล้วเราจะปรับตั้งค่ามันได้ยังไงครับ
หลักการทำงานของมันตรงไปตรงมามากค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ที่ฐานรองถ้วยจะมีสปริงหรือกลไกที่ไวต่อน้ำหนักอยู่ เมื่อเราวางถ้วยลงไป น้ำหนักของถ้วยจะกดสวิตช์เพื่อเปิดวาล์วน้ำ น้ำก็จะไหลลงมา พอได้ปริมาณน้ำที่เหมาะสม น้ำหนักของน้ำบวกกับถ้วย จะไปกดให้กลไกอีกตัวทำงานเพื่อปิดวาล์วค่ะ
ครับ แล้วถ้าเรารู้สึกว่าน้ำมันน้อยไปหรือมากไปล่ะครับ จะปรับยังไง
หน่อยคือให้หมุนปรับทีละครึ่งรอบพอ เพื่อความแม่นยำ ไม่อย่างนั้นน้ำอาจจะล้นหรือน้อยเกินไปได้ง่าย
แล้วมีข้อควรระวังอะไรเป็นพิเศษสำหรับระบบนี้ไหมครับ ดูเหมือนมันจะทำงานได้เองอัตโนมัติ น่าจะสะดวกดี
ๆ สะดวกจริงค่ะ แต่ก็มีจุดตายเหมือนกัน ในสไลด์ที่ สิบ นี่เขาเน้นย้ำตัวใหญ่ ๆ เลยว่า ห้ามวางถ้วยเปล่าทิ้งไว้ โดยเฉพาะช่วงที่น้ำประปาไม่ไหล
อ้าว ทำไมล่ะครับ
เพราะอะไรนั่นเหรอคะ เพราะเมื่อเราวางถ้วยเปล่าลงไป วาล์วจะถูกเปิดออกเพื่อรอปล่อยน้ำ ทีนี้ถ้าน้ำไม่ไหล วาล์วก็จะเปิดค้างอยู่อย่างนั้น
อ๋อ
นึกภาพออกเลย
ค่ะ ดิฉันเคยเจอเคสที่คลินิกแห่งหนึ่ง มีคนวางถ้วยทิ้งไว้ตอนกลางคืน และบังเอิญปั๊มน้ำของตึกปิดซ่อมบำรุงพอตอนเช้ามืดน้ำกลับมาไหล ผลคือวาล์วที่เปิดค้างไว้ ก็ปล่อยน้ำออกมาไม่หยุดจนล้นท่วมพื้นคลินิกเลยค่ะ กลายเป็นสระว่ายน้ำย่อมๆเลยทีเดียว
โห เป็นเรื่องเล็กๆ ที่สร้างความเสียหายมหาศาลได้เลยนะครับเนี่ย เป็นบทเรียนราคาแพงจริง ๆ แล้วอีกระบบล่ะครับ ในสไลด์ที่ เก้า เขาพูดถึงแบบตั้งเวลาที่ใช้การกดปุ่ม อันนี้น่าจะควบคุมง่ายกว่าหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ระบบนี้จะดูทันสมัยกว่า คือเรากดปุ่มหนึ่งครั้ง วงจรไฟฟ้าจะสั่งให้โซลินอยด์วาล์วหรือวาล์วไฟฟ้าเปิดตามเวลาที่ตั้งไว้ แล้วก็จะปิดเองอัตโนมัติ แต่ความทันสมัยนี้ก็มาพร้อมกับข้อควรระวังที่สำคัญมากเช่นกัน คือห้ามกดย้ำๆติดต่อกันเด็ดขาด
ผมสงสัยเลยครับว่าทำไมถึงห้ามกดย้ำๆ โซลินอยด์วาล์วนี้มันบอบบางขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือโซลินอยด์วาล์วเนี่ย มันทำงานโดยใช้ขดลวดไฟฟ้าสร้างสนามแม่เหล็ก เพื่อดึงแกนวาล์วให้เปิดปิด การกดปุ่มหนึ่งครั้ง คือการส่งกระแสไฟเข้าไปทำงานตามรอบของมัน แต่ถ้าเรากดย้ำๆติดต่อกันอย่างรวดเร็ว มันเหมือนกับการสั่งงานซ้ำซ้อน ในขณะที่กลไกยังไม่ทันได้รีเซ็ตตัวเอง
ครับครับ
กระแสไฟที่เข้าไปต่อเนื่อง จะทำให้ขดลวดเกิดความร้อนสูงสะสม และอาจจะไหม้ได้ในที่สุดค่ะ ซึ่งถ้าโซลินอยด์วาล์วเสียก็ต้องเปลี่ยนอย่างเดียวเลย ค่าใช้จ่ายก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะ
เข้าใจแจ่มแจ้งเลยครับ มันคือการปล่อยให้ระบบได้ทำงานตามรอบของมัน ไม่ไปเร่งหรือแทรกแซง ทีนี้ไม่ว่าจะเป็นระบบไหนก็ตาม มันก็มีโอกาสเกิดปัญหาพื้นฐานเหมือนกันใช่ไหมครับ อย่างเช่น น้ำไหลอ่อนกว่าปกติ เรื่องนี้เราจะตรวจสอบและแก้ไขเบื้องต้นได้อย่างไรบ้างครับ
ถูกต้องค่ะ ปัญหาน้ำไหลอ่อนเป็นปัญหาคลาสสิกเลย ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่มักจะมาจากสิ่งสกปรกที่มากับน้ำประปา ไปอุดตันที่แผ่นกรอง วิธีการแก้ไขตามคู่มือในสไลด์ที่ สิบเอ็ด ก็มี สาม ขั้นตอนไม่ง่ายค่ะ คือ หนึ่ง. ไปที่กล่องเชื่อมต่อระบบของยูนิตหรือ Junction Box แล้วหาแผ่นกรองน้ำให้เจอแล้วก็ถอดมันออกมา สอง. นำแผ่นกรองนั้นไปทำความสะอาด ล้างเศษตะกรันหรือสิ่งสกปรกออกให้หมดจด
และขั้นตอนที่ สาม นี่แหละครับ ที่ผมว่ามันเป็นภูมิปัญญาของช่างเทคนิคจริง ๆ คือการทดสอบความสะอาดของแผ่นกรอง
ใช่เลยค่ะ ไม่ต้องใช้เครื่องมือวัดแรงดันอะไรให้วุ่นวาย ในสไลด์ที่ สิบสอง เขาแนะนำวิธีที่ง่ายที่สุด แต่ได้ผลชัดเจนที่สุดนั่นคือ การใช้ปากของเราเป่าลม ผ่านแผ่นกรองที่ล้างแล้วโดยตรงเลย
หลักการมันคืออะไรครับทำไมการเป่าลมถึงบอกได้
มันเป็นหลักการวินิจฉัยปัญหาเบื้องต้นที่ดีเยี่ยมเลยค่ะ คือการใช้ประสาทสัมผัสของเราเอง ถ้าเราเป่าลมผ่านแผ่นกรอง แล้วรู้สึกว่าลมผ่านไปได้อย่างสะดวก ไม่มีแรงต้าน นั่นแปลว่ามันสะอาด พร้อมใช้งานแล้ว
อ๋อ
แต่ถ้าเป่าแล้วรู้สึกว่ามันอั้นๆ ลมผ่านได้น้อยมาก แสดงว่ายังมีสิ่งอุดตันขนาดเล็กที่เรามองไม่เห็นหลงเหลืออยู่ ก็ต้องกลับไปทำความสะอาดซ้ำ หรือถ้ายังไม่ดีขึ้นก็อาจจะถึงเวลาต้องเปลี่ยนใหม่ค่ะ
เป็นเคล็ดลับที่ยอดเยี่ยมมากครับ ง่ายและใช้ได้จริง เอาละครับ หลังจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ ทั้งการดูแลประจำวัน และการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ถ้าเราจะสรุปทั้งหมดให้เป็นรายการตรวจสอบที่จำได้ง่าย ๆ ในสไลด์ที่ สิบสาม เขาแนะนำว่าควรจะแบ่งมันยังไงดีครับ
สอบประจำวันหรือ daily checklist
ครับ
กับการตรวจสอบตามความจำเป็นหรือ as needed checks การแบ่งแบบนี้ทำให้เราจัดลำดับความสำคัญได้ง่ายมากเลยค่ะ
งั้นในส่วนของประจำวันก็คือ ห้า ขั้นตอนของการดูแลอ่างบ้วนปากที่เราคุยกันไปตอนแรกใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ทวนอีกครั้งนะคะ คือ หนึ่ง. ปรับเก้าอี้ขึ้น สอง. ทำความสะอาดตะแกรง สาม. ทำความสะอาดที่ดักอมัลกัม สี่. เทน้ำล้างระบบ และ ห้า. ปรับเก้าอี้ลง ห้า ข้อนี้คือสิ่งที่ไม่ควรขาดเลยในแต่ละวัน เพราะมันคือการป้องกันปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุ
แล้วในส่วนของตามความจำเป็นล่ะครับ มีอะไรบ้าง
ส่วนนี้คือการตอบสนองเมื่อมีอาการผิดปกติเกิดขึ้นค่ะ ซึ่งก็คือเรื่องที่เราเพิ่งคุยกันไป ได้แก่การปรับตั้งค่าปริมาณน้ำลงถ้วย ซึ่งเราจะทำก็ต่อเมื่อรู้สึกว่าน้ำมันไม่พอดี
ครับ
และการตรวจสอบและทำความสะอาดแผ่นกรองน้ำ ซึ่งเราจะทำก็ต่อเมื่อสังเกตเห็นว่าน้ำเริ่มไหลอ่อนลง การเข้าใจความแตกต่างระหว่างสองส่วนนี้สำคัญมากนะคะ มันทำให้การดูแลรักษามีประสิทธิภาพ ไม่ต้องทำทุกอย่างทุกวัน แต่ก็ไม่ละเลยสัญญาณเตือนเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจนำไปสู่ปัญหาใหญ่ได้
เยี่ยมเลยครับ